สวัสดีครับกลับมาแล้วกับ Bacon JameCo Channel เนื่องจากนนโหหายหน้าหายตาไปหลายวันนะ สามสี่ วันนะโหเนื่องจากรอสายเนื้อสายแบบว่ามันค้างบ่อยแล้วหงุดหงิดนะเนื่องจากได้สายใหม่แล้วนี้เราก็จะมา test กันด้วยเดี๋ยวเจมลองเล่นมาละมันดีขึ้นนะผมมันก็ลื่นไหลขึ้นแต่ เอฟ พี เอส ก็ยังตกอยู่ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์นะผมวันนี้เจมก็จะมาเล่นตัวตัวนี้เลยพัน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 ลิปโป้ครับผมเป็นลิปโป้ skin อ่าอิจิโกะนะผมถ้าจากหนังเรื่องบีทเทพมรณะก็เป็นพระเอกนะผมก็ถ้าถ้าอยากได้ก็ต้องมาซื้อเนี่ยผมซื้อล่วงหน้าก็จะได้แบบว่าให้มาลองก่อนเจ็ดวันนะผมแล้วก็พอซื้อไปเนี่ยเล่นได้ถึงเวลหกสิบก็จะได้ทางด้านของ skin ถาวรนะแล้วก็ได้ skin เยอะนะอันนี้ก็เป็น skin ของแอนเนตอีกนะเจมไม่รู้ว่าตัวอะไรนะตัวนี้แล้วก็มีทางด้านของเอ่อถ้าเจมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเอ่อตัวอะไรตัวหนึ่งอ่ะข้างในอ่ะอ๋อฟลอเรนติโนฟลอเรนติโนอีกตัวนึงครับผมฟลอเรนติโนร่างคิตันมังกรนะโหสวยจัดวันนี้ที่เจมมาเล่นอ่าลิโป้พอดีเลยเนื่องจากว่าทางด้านคิล่าเนี่ยก็จะหลุดบ่อยเด็กๆก็บ่นเฮ้ยพี่เอพี่คิล่าหลุดอีกแล้วนี่นะผมก็ตัวนี้ก็เป็นตัวฮิตติด meta ตอนนี้ปิดติด meta อยู่แล้วเนื่องจากว่ามันเป็นตัวที่สามารถสู้กับตัวพวกคีล่าหรืออ้อยหรือว่าทางด้านของเออร์ลได้ดีนะนั่นคือลิโป้นั่นเองแต่เป็นลิโป้แทงนะถ้าเป็นลิโป้สายโจมตีอาจจะสู้มันค่อนข้างยากนะผมวันนี้เจมก็จะเอาทางด้านของลิโป้มาแก้ทางด้านคีล่านะคือบอกเลยคีล่าเนี่ยมันมันสู้ลิโป้ค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันเป็นตัว skill ชุดมาเดี๋ยวเจมก็ rune ที่ใช้ก็เป็นเลดสปิริตดากอนนะผม item ก็จะเป็นชิ้นแรกก็เป็นขวานไฟชิ้นที่สองก็เป็นรองเท้าชิ้นที่สามเป็นลองกินุสชิ้นที่สี่อ่ะถ้าเราเจอตัวแทงเยอะให้ออกเป็นทางด้านของโอมิแต่ถ้าเราเจอตัว damage เยอะๆให้เปลี่ยนจากโอมิเป็นทางด้านของฟอนเคปนะผมชิ้นต่อไปก็อยู่ที่ว่าเราเจอเวทเยอะหรือเจอตัวตีเยอะถ้าเจอเวทเยอะให้ออกทอยแต่ถ้าเจอตัวตีธรรมดาเยอะให้ออกทางด้านของล็อกชิวนะผมชิ้นสุดท้ายก็เป็นตายเกิดหรือใครอยากได้ damage เยอะก็ดาบสองร้อยไม่ก็มุรามาสะผมก็ก่อนที่ไปชมกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันในเกมครับผมว่า skin มันจะสวยขนาดไหนแล้วก็ลิปโป้สามารถแก้ทางคีร่าได้หรือเปล่านะผมไปชมกันเลยครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะผมว่าตอนนี้ลิปโป้มันกำลังแบบว่าฮิตนะเพราะว่ามันเอามาแก้ทางทางด้านของคีร่าหรือว่าทางด้านของอ้อยนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบชุดเดียวแล้วไม่ตายทับออกสายแทงนะเพราะตอนเนี้ยแต่ตอนนี้ก็ว่าเป็นสี่เวทนะผมออกกันเวทได้เลยนะเพราะว่าทางด้านของไอริมันก็ตีเข้าเลือดเหมือนกัน จริงๆโอ้โห skin เอ่อ อันนี้ดาบมันน่าจะเป็นดาบเริ่มต้นอันนี้มันเป็นดาบที่จะไปสู้กับไอเซนเลยหรือเปล่านี่ถ้าเจมจำไม่ผิดในอนิเมะนะที่เจมดูมานะ น่าจะเป็นดาบที่ไปสู้กับไอเซนละตั้งค่า ยู ไอ แล้วก็เปิด อันนี้นะผมแสดงศัตรูถ้าอันนี้เราจะเห็นไกลขึ้น อันนี้มาลองสายใหม่ด้วยนะผมอันนี้เราออกกันเวทได้เลยนะ เราออกของแท้งเสร็จเราออกกันเวท สวยนะผม skin นี้เป็น skin ที่สวยมากจริง อันนี้เราออกรองเท้ากันเวทก่อนเพราะว่าอีกฝั่งเวทสี่ซึ่งเป็นไอริถ้าไอริไม่มาเติมเราเท่ากับเราต้องสู้กับเวทสี่ตัว นามาเซนอะไรอ่ะ เราจะเป็นหนึ่งนำนะเพราะว่าเราจะใช้ skill หนึ่งในการไล่ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย ตอนนี้เราเล่นค่อนข้างยากนะผมเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขา ค่อนข้างจะไม่บวกแต่บนโดนแล้วนะผมบนโดนสองสามเอ้ยบนโดนจับโอ้โหสวยจัด เจ็บว่าสู้ไหวนะเพราะเขาจับไปแล้วแล้วก็น่าจะล้างไปแล้วด้วย โอ้โห โลสองเอาไง รับหน่อยรับหน่อย ซึ่งตอนแรกเราอย่าไปซ่าคีร่ามากนะผมเพราะว่าฝ่าเราจะสู้คีร่าได้เราต้องได้ขวานไฟกับไอ้นี่ก่อนนะขวานไฟกับรองเท้าก่อนแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ สองชิ้นนี้นะคือแบบว่าเฟี้ยวสามารถสู้ได้แล้วชิวๆเลยนะชิวๆเลยเราดวลเราดวลกับทางด้านของคีร่าชิวๆเลยหนึ่ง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 นะย้ำว่าหนึ่งหนึ่งนะไม่ไม่แบบไม่ใช่แบบโดนจับโดนอะไรนะ อันนี้เจมองว่ามันจะโถมข้างบนค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะเราเป็นฮายาไงฮายาโดนแล้ว เรียบร้อยฮายาตายหรือเปล่าไม่ตายนะผม โอ้คีร่าเจ็บเอ้ยบูมเกิดบูมเกิดบูมเกิด ไอ้ข้างบนถอยเพื่อน ช็อตเมื่อกี้เราต้องถอยอะนะเมื่อกี้แลยังฝืดเข้าไปอยู่ อันนี้ไม่ใช่ความผิดเรานะเดี๋ยวเผื่อแบบว่าเพื่อนเฮ้ยเข้าไปตายแล้วทำไมป่าไม่ยอมมาช่วยเลยมึงเข้าไป คือเมื่อกี้ฮายาเจ็บแล้วนะไม่สามารถบวกต่อได้แล้วดูง่ายๆนะ อีกฝั่งหนึ่งจะบวกก็ต่อเมื่อเราเจ็บ อันนี้เป็นแบบ ตะกะง่ายๆเลยนะผมอันนี้อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ค่อยบวกอ่ะเขารอแบบว่าจังหวะเราพลาดแล้วจับอ่ะซึ่งไม่เป็นไรนะอันนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนเราได้ของ กูจะโดนด่าไหมเนี่ยป่าไม่ทำเกมเลยมันทำเกมยากมากนะเพราะว่ามันเป็นทางด้านของช้างล้างแล้วก็ ไอ้นี่รอจับอันนี้ต้องมีคนไปกันล่างนะผมบนจะโดนบนจะโดนบนจะโดนถ้าอย่างเงี้ยบนจะโดนเพื่อนดูก็รู้ไอ้นม อันนี้คือ support ต้องไปบนนะผมมาล่างไม่ได้เลยบนตายขาป้อม แล้วเดี๋ยวก็จะโดนด่าว่าป่ากากนะผม ป่าไม่ยอมมาทำเกมเลยเอออันนี้ sup ลงมาฟรีนะผมไม่มีอะไรอันนี้เราก็จะกลับไปเคลียร์กลาง ไม่เป็นไรครับผมอันนี้เราทนรอกันเวทอันนี้เราจะไปเล่นบนได้นะเฮ้ยเห็นปะน่ะถอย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  สวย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  สวยครับผม อันนี้เข้าไปไม่ได้อะเพราะว่ามันจะจับเรานะ เฮ้ยเรารอดักอะไรเตอร์ได้เนี่ย ฮายาตีป้อมไป อ้าว เฮ้ยฮายาเห็นกูปะเนี่ย โอ้ยแหลกเกินอย่าอย่าโอ้โหไอริมาฮายาไม่เห็นจริงเหรอวะเพื่อน โอ้ช็อตเมื่อกี้พลาดนะผม อันนี้เราจะออกเป็นโอมินะผมถ้าใครอยากได้อึดสะใจก็ให้ออกเป็นเคียวกะนะไอ้ไม่ใช่ให้ออกเป็นเอ่อฟอร์สเคป อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ค่อนข้างค่อนข้างที่จะไม่บวกนะผม เราก็ทำได้แค่เพียง ฟาร์มไปครับ สวย ตอนนี้เราเห็นอะไรเตอร์โผล่กลางแล้วตัวเดียวที่หยุดเราได้คืออะไรเตอร์นะผม แล้วก็มากันเยอะนะหยุดเราได้แน่นอน อันนี้ L ขวา อันนี้เราเล่นแค่ข้างหน้าเราพอนะ คีล่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงไปจับล่างหน่อยลงไปจับล่างหน่อย โอ้ฮายาตาย เฮ้ยผมปิดผมปิด เอาไรเตอร์ก่อนได้ปะ โอ้สวยจัดครับผมจังหวะนี้เก็บสามสยองขวัญ ฮิสกาเทนโช โอ้บนโดนเคลียร์ฟรีมีคนซื้อเกิดครับผมหนึ่งคน ทางด้านของอะไรเตอร์ซื้อเกิดนะผมถ้าไม่ซื้อตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้เล่นแล้ว ชิ้นต่อไปแล้วจะเอาไปล็อกชิลแทนแล้วกัน อันนี้เราไม่ต้องรีบผมรอมันเปิดเรานะ ถ้าเราเล่นเป็นแบบว่าถ้าแบบจังหวะมัน มันไม่ดันเราเราก็ไม่ต้องรีบเปิด ชิ้นต่อไปที่เราจะออกเป็นเกิดออกเป็นเกิดนะแต่เราต้องมีเงินประมาณพันสามนะเราถึงจะซื้อเกิดได้ โอ้อันนี้คือทำอะไรไม่ได้ผมอันนี้คือเหมือนฟาร์ม ดันเลนมาให้เขาฟาร์มนะ แล้วก็รอ object เกิดครับผมไม่ต้องรีบ อันนี้คือคีล่ามันรู้ไงว่ามันทำอะไรกับเราไม่ได้มากมันก็เลยแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องล้วงเรา ซึ่งลิปโป้มันมี damage อยู่แล้วนะครับผมเราเลยไม่ต้องออกของเอ่อ ไอโจมเยอะก็ได้ถ้าออกโจมเยอะมันก็จะแรงไปเลยแต่เราก็จะโดนแรงเหมือนกัน เล่นได้นะ โอ้โหเจมนึกว่าเมื่อกี้ทางด้านของเอ่อฮายาจะเข้านะเมื่อกี้ถ้าฮายาเข้าคือจบเลยคือจริงๆเราต้องมีคนเล่นต่อจังหวะสองนะอันเนี้ยเขาเอา dark อยู่เนี่ยเจมยืนดูให้อยู่ประมาณครึ่งวันแล้วเนี่ยเฮ้ยเห็นปะเนี่ย โอ้ไม่ได้โอ้ขึ้นขึ้นไปบวกอันนี้ไปแล้วนะผม เนี่ยป่ะตัวมันคือแบบมันล้วงแบบโง่ๆเลยนะลิโป้อะคือแค่ขอให้ใครโดนจับหรือเจมยอมโดนจับแล้วเพื่อนเล่นก็จบแล้วนะอะไรเตอร์ตัวมันทำได้แค่นั้นนะสามห้าว่าไงน้องๆอันนี้เดี๋ยวเจมจะเปิดเข้าไปเลยนะเพราะเจมมีตายเกิดโอ้โห ตัวบั๊กเกมนะผมตัวเนี้ย เห็นปะมันเป็น มันเป็นมันเป็นตัวเดียวที่แบบว่า <laughs> ตอนนี้มันเวอร์ไปนะตัวนี้เจมมองว่าตัวนี้แม่งเวอร์ไปทางด้านของไอริ เมื่อกี้เห็นปะเจมเลือดครึ่งหลอดเองทางด้านของคีร่ายังสู้เราไม่ได้เลย อันนี้เราต้อง split ทิ้งไปนะผม รอให้มันกลับมาบนนะ อันนี้มันจะลงมาปิดเราแทนที่จะไปเอากลาง อันนี้มันน่าจะปิดเราครับผม ถ้าเพื่อนลงถ้าเพื่อนเห็นแล้วลงมารับนะน่าจะไม่ตายเดี๋ยวไอริจะมาลงมาปิดเรา ไม่มีอะไรครับผมอันนี้รอด แต่น่าจะเสีย dark นะ slow ไปก่อนหนึ่งทีอันนี้ก็สอนเกมตามเลยถ้าเราเกมตามเราพยายามถ้าอันนี้เขาไปล่างหมดเห็นไหมอันนี้คือข้างบนมันจะฟรี มีตัวเดียวก็คือไอริที่จะวิ่งจากกลางขึ้นมาบนนะ อันนี้เราก็จะมาแอบขึ้นบนอันนี้เขาจะขึ้นบนเยอะนะผมแล้วก็ warp กลับบ้านเนี้ยเรารู้แล้วเห็นช้างอยู่บนแล้วก็มีคนมาปล่อยนะก็คือป่าป่าบนแล้วก็ช้างบนเพราะฉะนั้นบนจะเยอะมากอันนี้แล้วก็ warp กลับลงไป split ล่างจริงๆเนี่ยต้องมีคนทำ wave นี้แล้วนะผมสักคนหนึ่งถ้าเป็นในแข่งก็จะจะมีละทางด้าน offlane มาทำ หรือไม่ก็ต้องเป็นกูไม่ก็ฮายาฮายาฮายาตีมังกรเล็ก เราต้องทำ wave อย่าให้อีกฝั่งหนึ่งขอแบบว่าขึ้นได้ทางเดียวอะแล้วเราจะเคลียร์ได้ครับผมอันนี้เราดันยาวได้นะ อันนี้ก็ให้เพื่อนแค่กันป้อมนะแค่กัน creep เข้าใจไหมเพื่อน อันนี้เดี๋ยวไอริไอริจะ warp กลับไล่มันใหญ่มันกลับสวยอันนี้เราเคลียร์ถ้าเราเคลียร์มังกรเราจะได้เออเขาเรียกว่าได้สู้อีก fight หนึ่ง อันนี้เห็นป่ะเขาทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเจมดัน wave ล่างทิ้งไปเขาเลยต้อง warp กลับมาถ้าคนเดียวเจมสามารถสู้ได้นะแต่ไม่สามารถสู้ไอริ เจมว่าของเต็มก็น่าสู้ไอริไม่ได้นะผม เรียบร้อย อันนี้เราเนี่ยถ้าเราตายอย่างเงี้ยเราจะเสียมังกรมังกรใหญ่ทำ wave ล่าง เฮ้ยจับได้นะสวย เฮ้ยทางนี้เราไม่ต้องกลับนะผมเพราะว่าเขาต้องลงไปช่วยล่าง อันนี้เขาจะเอามังกรใหญ่เฮ้ยด้านล่างทีมอีกเว็บหนึ่งเพื่อน ไม่เห็นเหรอ ก็เฮียแล้ว คืนเข้าหน้า เฮ้ยมันเห็นเหรอเจมอยู่ในพุ่มนะเมื่อกี้เฮ้ยสู้ได้นะ เจมว่าสู้ได้นะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอะไรเตอร์ก่อนเราต้องเล็งอะไรเตอร์นะผม โอ้โหอะไรเตอร์จับไปแล้ว อะไรเตอร์จับฉี่
One hour later.
อันนี้คือเราแอบอยู่นานแล้วผมพุ่มนี้ ไอริไอริไอริ ตายป่ะไม่ตายเหรอไอริอะ จบนะผมถ้าอย่างนี้เรียบร้อย เจมกด ขายของไม่ติดนะเล็บยาวจัด สวย เห็นแล้วนะผมอันนี้ โชว์ใส่หน้า สวยเอ็นแล้วผม โอ้ย เนี่ยผมก็ประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าเกมเราตามเยอะๆเราพยายามอย่าไปรีบเล่นนะผมถ้ารีบเล่นก็จะเป็นแบบว่าเห็นป่ะทีมเราอะ ทางด้านของแลไปตายฮายาไปแล้วจริงๆฮายาฮายาเราเกิดเราสามารถเล่นได้เยอะมากเลยอันนี้เราเจมกดมาคนเดียวนะก็เลยแบบว่าไม่ได้พูดคุยกับทีมนะแต่ถ้าถ้าพูดคุยกันนะเจมว่าหลายช็อตน่าทำได้อย่างเช่นตรงเลสอะที่เจมบอกว่าเห็นป่ะตรงนั้นไหวคือมันจับเจมไปแล้วทุก skill ใส่เจมอะคือฮายาลำแล้วมี Purify คือเจมยังไงว่าตรงนั้นเก็บสี่อะถึงเจมตายไงก็ต้องได้แรกนะผมก็ประมาณนี้นะผม อันนี้ก็ได้ทั้งแบบว่าแก้ถ่ายป่ะทางด้านของคีร่าใส่เจไม่ตายขนาดขนาดเขารู้แล้วเขาไปออกคีด้วยนะผมออกสายคีมาก็ยังตีไม่เข้านะเพราะว่าเรากันทั้งเวทแล้วก็กันทั้งตีธรรมดาคือคุ้มมากนะผม ก็ประมาณนี้นะผมก็ฝากไว้ด้วยนะผมกับนี่ลิปโป้ skin ใหม่นะผมก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเจมด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นตัวอะไรรอจับตาชมครับผมบ๊ายบาย